วิธีทำให้แฟนหลงรักคุณ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีแฟนแล้วคุณอยากรู้วิธีว่าจะทำยังไงดีนะทำให้แฟนเนี่ยหลงใหลแล้วก็หลงรักคุณมากขึ้นนะคะ ลองทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ข้อหนึ่งให้ความสำคัญกับเขานะคะ คนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราโฟกัสไปที่เขา เราให้ความสำคัญกับเขานะคะ แล้วเขาก็ให้ความสำคัญกับเราด้วย เขาจะสามารถรู้สึกได้ว่าเขาเป็นที่รักสำหรับคุณ เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเป็นคนสำคัญสำหรับผู้หญิงคนนี้ ฉันเป็นคนสำคัญสำหรับผู้ชายคนนี้ อย่างเช่นวันเกิดเขา คุณก็จัดเซอร์ไพรส์เขา พาเขาแบบอาจจะไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของคุณเสมอ นี่แหละที่จะทำให้แฟนของเราเนี่ยหลงใหลเราแล้วก็รักเราค่ะ ข้อสอง เป็นตัวของตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คุณไม่มีทางที่จะเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นแบบคนนั้นคนนี้ อย่างเช่นคุณอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนว่าเพื่อนคนนี้ทำไมดูดีจังเลยแต่งตัวสไตล์นี้ แล้วคุณก็ไปเลียนแบบก๊อปปี้เขา โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย การที่เราคัดลอกเลียนแบบคนอื่น เราจะเป็นได้ไม่นาน เพราะเราจะรู้สึกเหนื่อย และผู้ชายจะคิดว่า เหมือนเฟกเหมือนไม่เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วเป็นตัวของเราน่ะดีที่สุดเราเป็นแบบไหนก็จงเป็นแบบนั้น เราแต่งตัวสไตล์นี้อาจจะแต่งแบบสไตล์แบบห้าวๆลุยๆหน่อย แบบว่าดูเท่ๆหน่อย เราชอบแบบนี้ คนที่เขาชอบเรา เขาจะชอบในแบบที่เราเป็นโดยที่เราไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาค่ะ ข้อสาม ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าอยากให้แฟนเนี่ยหลงรักหลงใหลในทุกๆวันนะคะ ในแต่ละวันจงให้กำลังใจแฟนนะคะ อย่างเช่นแฟนอาจจะหงุดหงิดจากลูกค้า หงุดหงิดจากเจ้านาย หงุดหงิดจากเพื่อนร่วมงาน ก็ให้กำลังใจเขาในทางที่ positive นะคะ ว่าโอ๊ยเธอคนเราทุกคนเนี่ยก็ต้องมีบ้างแหละ เขาอาจจะไม่ได้ perfect เธอต้องอดทนหน่อยนะ บางทีเขาอาจจะหงุดหงิดมาจากที่บ้านแล้วก็มาลงที่เธอ แต่ถ้าเธอเนี่ยพูดดีกับเขาเนี่ย เขาจะพูดดีกับเธอ ดังนั้นแล้วจงให้กำลังใจแฟนในแต่ละวัน ในทุกๆวัน อาจจะเจอสถานการณ์ที่แย่ๆ ก็ให้กำลังใจแฟนนะคะ การให้กำลังใจมันเป็นเหมือนการที่เราทำให้แฟนเรารู้ว่าเราแคร์เขาอยู่ค่ะ ข้อสี่ แสดงความรัก อย่าอายนะคะ ที่จะแสดงความรักกับแฟนนะคะ คนเรารักกันก็ต้องกอดกัน จับกัน หอมแก้มกัน จับมือกันใช่ไหมคะ จะทำให้แฟนเราเขารู้ว่า เอ้ย เขายังรักเราอยู่นะ เขายังแบบโรแมนติกกับเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณอย่าอายที่จะแสดงความรักกับแฟน นี่แหละที่จะทำให้แฟนเนี่ยหลงไหลเรา บางคนเนี่ยแบบเออรักอยู่นะ แต่อายไม่อยากพูดหรือว่าไม่อยากทำ เอ่อ ออกไปข้างนอกด้วยกันก็แบบแฟนจะจับมือก็สะบัดออกอะไรแบบนี้ แฟนเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเป็นตัวที่น่ารังเกียจหรือเปล่า ทำไมสะบัดมือฉัน ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเติบโตและแฟนคุณรักคุณหลงคุณ คุณอย่าอายที่จะบอกรักแฟน แล้วก็ทำให้แฟนรู้สึกว่าคุณรักเขาในทุกๆวันโดยการแสดงภาษากายค่ะ ข้อห้า เคารพซึ่งกันและกัน จำไว้เสมอนะคะว่า ความรักถ้าเกิดว่าปราศจากการเคารพแล้วมันไม่ใช่ความรักแต่ถ้าเกิดว่าคนสองคนให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันมันเป็นความรักมันเป็นการโชว์ความรักที่สวยงามมากๆเลยให้เกียรติในการพูดจาดีๆให้เกียรติโดยการที่คุณเนี่ยไม่ประจานเขาให้เกียรติไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่เอาเรื่องของแฟนไปพูดลับหลังไปพูดให้คนอื่นฟังไปพูดให้คนนี้คนนั้นฟังถึงแม้ว่าแฟนจะไม่รู้นะคะแต่ การที่เราทำแบบนี้ก็แปลว่าไม่ให้เกียรติแฟนดังนั้นแล้วจงให้เกียรติแฟนนะคะซึ่งเมื่อคุณให้เกียรติแฟนแล้วเนี่ยมันเป็นการที่คุณบอกแฟนคุณว่าฉันรักเธอนะซึ่งการให้เกียรติความรักเนี่ยมันต้องมาคู่ๆกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารักแล้วไม่ให้เกียรติทำปฏิกิริยาที่แบบไม่ดีพูดจาประชดประชันพูดจาหยาบคายกับแฟนด่าเขาตะคอกเขาแบบนี้ถึงบอกว่ารักก็ไม่ใช่รักดังนั้นแล้วเราต้องให้เกียรติผู้หญิงต้องให้เกียรติผู้ชายผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิงนะคะและนี่ก็คือห้าข้อนะคะที่จะทำให้แฟนหลงไหลปลื้มใจคุณรักคุณไปนานๆคุณนุชขอปรารถนาให้คนที่มีความรักนะคะรักกันนานๆอดนิดอะไรแบบที่มันเล็กๆน้อยๆหน่อยก็จงให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะเพราะความรักแท้มันหายากมากๆจงเก็บรักษาคนที่รักคุณค่ะ